สวัสดีครับทุกคนวันนี้พอดีผมซื้อทุเรียนมาหนึ่งลูกแต่ว่า ผมไม่ได้ส่งให้ใครแล้วก็ไม่อยากให้ใครกินด้วยก็เลย ผ่าแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะครับนี่ ลูกนี้ผมซื้อมาประมาณ500บาทประมาณนี้ นะครับ ผมแช่ตู้เย็นไว้แล้วครับฟรีซไว้เรียบร้อย นี่เลยเป็นทุเรียนฟรีซนะครับแช่แข็ง นะครับนี่ มันจะมีภู FA ภูงามๆครับอันนี้ซื้อมาจากสวน ลุง บุญวันเนาะ ลุงคำตาบุญวัน เนี่ยครับ ผมแช่ฟรีซไว้นะครับเพราะว่าผมกินไม่ทัน ผมทำเป็นทุเรียนแบบไอศกรีม มันดีแบบเนี้ย ก่อนจะไปกินข้าวเที่ยงรีวิว มันได้เลยอ่ะ มันดีเลยอ่ะ ขนาดพี่แววอยู่ข้างๆผมยังไม่ให้กลิ่นเลยตอนนี้ หัวเราะอยู่ <laughs> มันเป็นทุเรียนภูเขาไฟ แบบดีครับ ผม แช่ฟรีซไว้ครับเนี่ยผมกินปูกินเม็ดที่สองครับ เขามันกินมูมาอย่างนี้ กัดเข้าไปยังไม่เห็นเม็ดเลยครับ จากสวน ไร่บุญวันพืชสวน สะบุนดินกินวัฉุน ที่แบบกินน้ำบ่ น่า ซื้อเองผ่าเองกินเอง โชว์เอง เม็ดเล็กๆ มันดีครับ ทุเรียนจาก ทุเรียนจากศรีสะเกษ ครับ จากไร่บุญวันพืชสวนครับอุ้ย มันฟินแบบนี้แหละคุณผู้ชม พี่แบวเลือกสักภูครับนะผมให้พี่แบวเลือกสักภู เลือกเลยครับ อุ้ยเอาใหญ่ๆเลยเอาใหญ่ๆอย่าเอาเล็กเอาเลยเอาใหญ่ เนี่ยพี่แววเลือกไปแล้วครับ พี่แววเป็นคนที่สอนผมพูดภาษาเขมร ก่อนผมร้องเพลงขยอนแปรแค่ปังกระเดาได้ตั้งแต่เพลงแรก ใช่ไหมพี่แววอาจารย์แววผมเรียกอาจารย์แวว ก็ นี่แหละ กินอีกเม็ดนึงก็จะไปกินข้าวเที่ยงละ มันดีครับ มันดีมาก กรอบนอกนุ่มใน ละมุนลิ้นกลิ่นไม่ฉุน ไปละ ซื้อเองกินเองนักเลงพอ คุณยอดเดี๋ยวเอาไว้แบ่งเพื่อนกินครับ ไปแล้วพอแล้ว กินแล้วเช็ดมือเดี๋ยวไปหากินส้มตำก่อน เบาหวานขึ้นแน่นอนวันนี้ เกินไปเพราะนะ <laughs>